ตอนนี้อยู่อำเภอวังน้อยพระนครศรีอยุธยา เมื่อเช้านี่เอารถ ขับรถมาเจอกันที่ปั๊มปตท.จอดรถไว้ ถนนสายนี้ที่ผ่านมานี่เมื่อเช้านี่ยังไม่ท่วมนะฮะ ตอนนี้ท่วมแล้วในปั๊มก็น้ำก็เริ่มขึ้น ตอนแรกว่าจะจอดนอนสักคืน แต่ กลัวว่าน้ำจะสูงขึ้นอีกด้านหน้านะเพราะเดิน ก็เลยเข่าแล้ว เกรงว่าเดี๋ยวจะเอารถออกมาไม่ได้ ตอนนี้น้ำสูงมากนะต้อง ปิดแอร์วิ่งดีกว่านะเพื่อความปลอดภัย เพราะดูกระแสน้ำสิครับตอนนี้ถ่ายตอนกลางคืนอาจจะมองไม่เห็น ด้านซ้ายนี่จริงๆเป็นถนน ประมาณ4 ถึง 6 เลนนะฮะตอนนี้วิ่งไม่ได้เลยวิ่งได้เลนเดียวด้านบน นะครับแล้วก็ เลนสวนกันนี่ก็ เปิดให้ เป็นทาง เบี่ยงสำหรับ รถที่มุ่งหน้า สายอีสานอีกหนึ่งเลนนะฮะ ด้านหน้านี่จะมีน้ำท่วมขังพอสมควร นะตอนนี้ก็เริ่ม หมดลงแล้วแต่ว่าเมื่อเย็นนี้รู้สึกว่า น้ำจะขึ้นสูงมากนะฮะ แล้วก็นี่อาจจะมีลดลงมาบ้างครับแต่ก็ยังไม่ถือว่า ไม่น่าไว้ใจนะครับ ก็ตัดสินใจกลับบ้านดีกว่านะฮะตอนนี้ขับรถไปประมาณ1 กิโลเมตรเพื่อกลับรถนะครับมุ่งหน้าเข้ารังสิตกลับบ้านหนองแขมครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ